นี่ ทีเดียว เหล็กของเขาตัวนี้ครับผมมีความคมเป็นพิเศษนะครับยิ่งใช้ยิ่งคมยิ่งรับยิ่งใช้งานได้ดีครับ ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับอ่ะเคียวขอนะครับหรือขอลาบ้องนะครับกับพ้าปลายตัดนะครับผมเอาไว้หวดนะครับผมตัดแต่งกิ่งต้นไม้นะครับใหญ่ๆอย่างนี้ผมใช้งานหนักๆได้นะครับผมดูครับผม ใหญ่กว่าด้ามสามเท่าเลยนะครับตัวนี้ ทีเดียวนะครับเล็กๆอย่างนี้ได้สบายเลยนะครับ หวดอย่างนี้ได้เลยนะครับ โอ้โหทีเดียวเลยนะครับ ทีเดียวขาดสองเลยนะครับตัวนี้นี่ใหญ่ๆขนาดนี้นะผม ออกแรงเบาๆมากครับผม นี่เรียบร้อยเลยนะครับอืม ใหญ่ๆขนาดนี้นะผม ลำมัน ดูครับอ่ะ น้ำหนักเบาพอดีกระชับมือนะครับนี่ตอใหญ่ๆขนาดนี้ ปึ๊บเรียบร้อยครับ ปึ๊บ นี่ เราสามารถนำไปผูกต่อได้ครับผมอ่ะหนึ่งสองสามครับ นี่เรียบร้อย ครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมอ่าเคียวขอด้ามยาวหรือขอลาบ้องนะครับหรือปลายตัดนะครับหัวตัดอย่างนี้นะผมผมขายเล่มละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับเนี่ยเล่มละสามร้อยเก้าสิบบาทแต่ใครอยากได้เซ็ตคู่นะครับเนี่ยสองเล่มนี้รวมกันนะครับเจ็ดร้อยแปดสิบบาทผมไม่ขายนะครับผมขายนะครับหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับอ่าจัดเซ็ตคู่ให้ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับมาเรามาลองดูกันต้นนี้ ต้นใหญ่มากเลยนะครับ ดูครับ นี่ ยังเหมือนเดิมนะครับ ครับขอบคุณมากๆครับ